กราบสบายดีกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาส้มซ่องน้องอาเนยเด้อพี่น้อง ป้าลุงทุกๆท่าน เมื่อนี้แม่น้องอาเนยกะโอ้ย เสียน พาป้าลุงเนาะ เราตามหาแม่ใหญ่จื้นก่อน แม่ใหญ่จื้นกินเขาวแล้วไปจักไปทางใด ตามหาน้ำป่าเนี่ยป้าลุงเอ้ย เมื่อนี้ก็ลมหนาว ลมแห้งอีกแล้วมันนี้ก็ได้ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณป้าลุงเด้อที่เข้ามาส้มส่องน้องอาเนยเด้อป้าลุง แม่น้องอาเนยก็บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่น้ำ น้ำเฮือนล่ะก็อยู่หน้าเนี่ยเนาะไปไปทางใดป้าลุงเลย แป้งหมักถั่วก็ว่าสิปลูกก็ยังล่มอยู่ ให้อากาศร้อนก็สิปลูกเนาะ เรามาฮอดทุ่งนาเขาเจ้าเลย อืมหมักพริกแล้วงามเลย ถ้าเพิ่นไปทางใดแล้วมันยังจื้อมันก็โอ้ เป็นไงซ่านบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านปะลุงเอ้ย บอกเพิ่นอยู่เฮือนก็บ่อยู่ เขาก็นำเพิ่นเข้ามาป่าแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปทางดอนได้แล้วไอ้บ่ฮู้ปะลุง ก็เสียงกะโหลกกะโหลก ลมมันก็ยะอันนั้นเนาะมันอย่างงี้อับซะ
ก็คือได้เครื่องมึงหามึง
ป้าลุง เจ้าไปเห็นเอาติแม่ ป้าป้าลุงไอ้เพิ่นด่าแล้วนะเพิ่นย่าน เพิ่นตกใจ อีเคียวมึงว่าซั่น โอ้ยเมื่อยเด้เขาก็ตื่นเจ้ามาได้ยินเสียงกระลวกกระลวกกระย่านแม่ต่อยแม่ซอเทิงนะ อันนี้นะนั่น นี่นะ ก็บ่ใส่บักเสียมมา
มีเสียง
โอ้ แม่จื้นหลักมากี่ซี่ปะลุงเอ้ยพอได้ซื้อหมากซื้อผู้ ตามภาษาเพิ่นนั่นแหละ เออ ในใบตองคือว่ามีแม่ แม่นี่โจรมาแล้วบ่แม่แทน
จ้าคุณจะห้อยโต
ขณะเห็นแต่ห้อยถากป้า แม่ม่านมันคือเก่งถ้าแม่ขึ้นกกไม้ก็ได้
ว่ามึงมีบ่
เออได้นะ
โอ้ยเขามาหาเหรอ
บ่ธรรมดาเนาะ
อืม
อาขี่มันก็ปลาลุงเอ้ยนั่นกำลังย่อยเขาถากเลยสิได้พี่ช้าง
เขาหาแล้ว
ห้อยเสียมพี่ซี่ถ้าแม่นบ่หาสองสามมื้อย่อยเนาะแม่
เนี่ยแล้วว่าเขาบอกท่านอย่ามาหา
เลย ขี่จะสิไปเก็บนั่นใดน่ะหมุนๆจังได นำก้นมาให้จื้น แบกแม่สาว ถือกระตาถือน้ำ เมื่อยก็กินน้ำปลา ถ้าข้าวตะกี้กับแม่น้องอันเนยก็คือกันกับแม่จื้นพี่น้องเอ้ย หากี่ซี่คือกันแม่ลูกเนาะ น้องนาดสนี่มันไปเบิ้ลแหละแม่น้องแก้มบุ๋มมันนะ แต่ข้าวอยู่น้ำกันตะกี้นะหาคนนะน้องค่ำมันนะ หกทั้งแม่เนาะไปหากี่ซี่น้ำปลานะ ในมือละสิบปลายโลนะแม่ตะกี้เนาะ ในมือละสิบปลายโลบัดโลบ่แพงปะลุงเอ้ย ตะกี้นะโลละสองพันห้าเนาะแม่ สองพันห้าเงินกีบกับปะลุงเป็นเป็นเงินบาทกับแปดบาท โลหนึ่งนะตะกี้นะถึกถึก ต่อมากับแม่แม่น้องอันเนยก็ได้ขายเนี่ย
ไปดีพี่น้อง
ได้ขายโลสามพันต่อมาก็ได้ พอดีแม่น้องอันเนยก็ไปกรุงเทพกับแม่ยายจื้นหาปะอัน เพิ่นอยู่กับเพิ่นหาเนาะ เดี๋ยวนี้มันแพงแน่ต้นกี่ซี่บักข้าวบักเบิดบ่หรือหน้าไผ่หน้ามันนั่นแหละ ตายหลอนน้ำ มักเห็ดทานเห็ดพื้นน่ะมันดับไป มีแต่ต้นไม้อย่างอื่นเนาะ ลงมาเบิ่งต้นทั้งไฮหน้าพ่อแม่เอ้ย เคยมีเลย บางต้นก็ร้อนแกกแสกอยู่ปะลุงเอ้ยจะเอายังมาได้ ห้องบ่มีฮอดที่ซี่ เขาต่อยเอาแล้วเห็นแต่หอย โอ้ยเดี๋ยวน้อยกระทั่งเนี่ยจืน
ก็ต่อยเอ้า ถึงกัน
นั่นปะลุงน้อยๆนั่นก็ต่อยเอานี่นั่น แม่ขี่ทั้งขี่ใหญ่เขาก็เอาบ่ได้เลือกบ่เด่น
จ้าอย่างกะตี
อืม เก็บไปน้ำป่าน้ำดงปะลุงเอ้ยเทละน้อยสองน้อยเติมกัน อืดกี่ซี่กับคนหาลาย มันก็ติดไม้ก็บ่เอาซ้ำ เขาเลือก อันนี้แม่ซอตัวนี้มีอยู่ ในงานครับพี่ เออเออ งาเทิงก็มีอยู่งางาลุ่มก็ซอนึง แม่แสะเพิ่นบ่มีบักเสียมปะลุงเอ้ย นี่ได้งาน มาแม่ซอนี่มักใหญ่นึงแม่ ปลาลุงมาน้องอันเนยกะก็แม่ยายจื้น ก็แม่ยายจื้นได้แม่ผู้สอบผู้ใหญ่เขาไปเก็บแม่สองซอแม่
ฮะฮะ
เขาไปเลยเจ้าอยู่ไหนผู้
ถ้าใครเคยศึกษา
แม่น้องอันเนยเป็นคนต่อยเพิ่นปลาลุงเขาไปในในเหงาใหม่นั่น
ไม่ใช่
ท่านทุกท่านเนี่ยใช้เวลาถึง ยี่สิบสองปี
สองซอสวยเขาไปเลยแม่สิบ่เห็นทอบักใหญ่นึง
บ่
เขาไปเลยเขาไปอีก
เร็วกว่านั้นเพราะยุคนี้เรามีคอมพิวเตอร์
พอดีโซหนึ่งก็บักใหญ่เอาผู้อะไรพวก
โอ้ยจะพ่อไปหากี่ที่จังเห็นกี่ที่
แม่น้องอันเนยเป็นคนต่อยเพิ่นปะลุง แบกมาแสะเพิ่นเพิ่นบ่เห็น ห่างจากมา อันนี้แม่แนม พุ่น ตูดมันตกทั้งหลังแต่ปลายมันไปตัวที่เลย อันเด้อซอนนี่เด้อบานนี่ ต้นน้อยๆนะปะลุงเอ้ยแบบเขาเจ้าบ่เห็น
อาตมาว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือที่สำคัญ
นะ โอ้ย
ซึ่งไม่เคยมีชาวโลกทำมาก่อน
ไปคนละที่ละทางเลยปะลุงอ่ะ
แล้ว เราก็ยังทำข้อมูล ลงในแผ่น
ต้องใส่เสียมไม่แส
พร้อมกับโปรแกรมในการ อ่าอย่างละเอียด แล้วไปกว่านั้นเราก็
ป้าโทหางมดแดงคือหางใหญ่แท้
ทำลงใน โทรศัพท์มือถือ นะ ทำลงในโทรศัพท์มือถือที่ปัจจุบันถ้าใคร ใช้โทรศัพท์ มือถือที่มี
มาเป็นหมู่เพิ่น
ปฏิบัติการของ Android
ย่านเพิ่นเป็นเมื่อยปะลุงเอ้ย
ก็จะสามารถที่ได้
แม่ซอต้นกับบักใหญ่หนึ่งแม่
เขียนโปรแกรมเสร็จเมื่อไม่กี่วันนี้
มาพี่
แอปพลิเคชัน ที่ไปที่ต่างๆเมื่อกดเข้าไปปั๊บเนี่ย ก็จะมีขึ้นมาเราต้องการ วินัยปิฎกหรือสุตตันตปิฎก
นี่นี่นี่
หรืออภิธรรมปิฎกนะ สุตตันตปิฎกต้องการเล่มไหนในยี่สิบห้าเล่ม
โอ้โห
แล้วเราก็เลือกได้
เขาไปเก็บแล้วแม่
แล้วก็ กดอ่านได้ข้อมูลก็จะขึ้นมา
สอบบักใหญ่หนึ่งปะลุงอยู่เทิงปะ
แล้วเราสามารถ ตรวจค้นประเด็นสำคัญของการทำตรงนี้เพื่อการตรวจค้นข้อมูลจริง
ตึ้ม
เพื่อต้องการแยกข้อมูลจริงออกจากข้อมูลปลอม
อันต้นนะคะบ่เห็นนะกะ อันใหญ่เนาะแม่
อะไรที่พระเจ้าไม่เคยตรัสไว้ไม่เคยพูดไว้ทั้งชีวิตนี้เอาออกไปก่อน จากศาสนาพุทธเพราะพระเจ้าไม่เคยตรัสและพระเจ้าบอกว่าคำพระองค์เท่านั้นที่ถูกต้อง นั้นเราก็จะมีวิธีสแกนกดตรงนี้ปั๊บเนี่ย
โอ้ หาก็ได้หน่อยหนึ่ง
ก็จะมีแป้นพิมพ์มาให้แล้วเราก็ตีคำที่เราสงสัยเช่นถ้าเราตีคำว่าอนาปาเข้าไปนะ
<laughs> เนี่ยจืดเป็นเอาเห็ดบดอีกเลย
เรียนจากใบไม้
อ้าว
เรียนดูการตัวอย่างคือการ
เออตอนมันอ่อนพักกับบ่เห็นเนาะแม่
ใช้พระหลานถึงห้าร้อยรูป
ก็ยังอ่อนอยู่นี่
อื
ที่ทรงจำได้แต่ละส่วนแต่ละส่วน
ม แม่ละตาดีได้
พูดออกมา เพื่อให้ทั้งหมดทรงจำไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ภูมิ
รู้สึกก็เห็นอ๋อเธอ นั่นนี่บ่แม่เห็ดบดถ้ามันออก
แล้วช่วยกัน
สำนึงแล้วลวดละเลียดมันบ่เห็นเนาะไปกะ เออ
แม่สุกกินแรงเลยเด้อ
อืมอืมแม่นได้ถ้วยหนึ่งแล้วเนาะแม่ สุปสกปูเนาะ สุปเฮ็ดบด เฮ็ดบดอัน ใส่กระปู
ไม่หรอกแต่สะพาน
โอ้
พระศาสนาบอกว่า
อิ ว
ธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วจะเป็นศาสดาของพวกชนชาวต่อไปโดยการล่วงไปของเรา
พี่ซี่เพิ่นบ่เหียเบิดพี่น้อง หน่อยบ่ลายก็มาเหียซ้ำ โอ้ยพอสิเก็บได้แต่ละก้อน
นั้นตัวนี้ธรรมะสำคัญที่สุดเราจึงพยายาม
หาหอบทีบยังบ่ได้โลปะลุงเอ้ย
เผยแผ่ในเรื่องธรรมะ ในทุกรูปแบบหนังสือแผ่นซีดีเอ่ย
บ่หาก็บ่ได้
ใน
อึดอยากค่ะแต่พี่
อินเทอร์เน็ตใน
สิได้ซื้อหมากซื้อ
ซี่กัน
โทรศัพท์นะ
ผู้ได้โม่ได้ทาน
ในข้อมูลทุกอย่างนะ
แม่น
เพื่อกระจายคำพุทธเจ้าไปให้เยอะ
ทำบุญทำทานนำ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควันมาน้องอเนยก็จะขออำลาพาจากปะลุงเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอเนยเด้อปะลุงสบายดี
อ่าก็จะประมาณ
พบพ้อกันคลิปต่อไปปะลุงเอ้ย
เป็นหลัก